วันนี้เฟียจะมาทำภารกิจกินอาหารตามคนน้ำหนักหนึ่งร้อยโล มาดูกันว่าเฟียจะกินไหวไหม กินได้เท่าเขาไหม
น้องอะถ้ากินแล้วกินอะ แฟนคลับหายไปครึ่งนึงอะแฟนคลับหายไปครึ่งนึงอะ
แต่ตอนนี้กระโปรงหนูมันรัดไว้อยู่มันก็เลยเจ็บๆ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เฟียจะมาทำภารกิจกินอาหารตามคนน้ำหนักหนึ่งร้อยโล แล้วก็มาดูกันว่าเฟียจะกินไหวไหม กินได้เท่าเขาไหม แต่ เดี๋ยวก่อนอื่นเฟียนัดรุ่นพี่ไว้คนนึงที่เขาตัวใหญ่มาก แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเจอเขาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนเลยค่ะ ดูขนาดตัวค่ะพี่อะไรอยู่เป็นก้อนๆพี่เล
เฮ้ยตายแล้ว
สวัสดีค่ะโหพี่
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เฟียจะมาทำภารกิจกินอาหารตามคนน้ำหนักหนึ่งร้อยโล
เฮ้ยพี่ไม่ถึงอะดิ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เออ
มีมีที่ชั่งไหม
มีไปเดี๋ยวพาไปช่างเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชั่งกันดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวจะพาไปกินตามใจพี่เลเลยว่าพี่เลอยากกินอะไรเยอะแค่ไหน แล้วหนูจะกินตามทุกอย่าง พี่ว่าหนูกินได้ไหม
อืม ไม่ไม่
ไปดูกันค่ะว่า ตัวขนาดนี้จะน้ำหนักเท่าไหร่
ไม่เกินร้อยหรอกพี่ช่างมาตั้งแต่นานแล้ว ตั้งแต่เด็กๆแล้วไม่เคยเกินร้อยเลย
อ้าวตอนแรกมันร้อยสี่สิบ
แน่น พี่มีวิธียืนไงพี่มีวิธียืนไง
อยู่ดียืน
พี่วิธียืนยืนให้มันเล็กลงอีกสองโล
เป็น
เออ
อุ้ยสี่สิบหกได้ไงวะ ปกติหนูสี่สิบสองนะ ไม่เมื่อเช้าหนูกินเยอะมาก เมื่อเช้าหนูกินโจ๊กกินขนมไปประมาณห้าหกอย่างอะ
ก็ไม่อยากจะเล่าแล้วเมื่อเช้ากินอะไรกูอายไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเดี๋ยวไปดูกันต่อว่ากูจะไปกินอะไรกัน
ไปกันค่ะ
ไป
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้างกันแล้วนะคะ ตอนนี้เฟียมาที่แฟชั่นไอแลนด์ค่ะ
เออ ลง
ก็จะมาหาร้านว่าจะกินอะไรดี ถ้าถ้าพี่เลกินอะไรเฟียก็จะกินตามหมดเลย พี่เลชอบกินอะไรคะ
ชอบกินอาหารญี่ปุ่นจ้ะ ดูตะเข็บดิ ตะเข็บเสื้อกูอะ ห่างเยอะ แล้วดูเสื้อที่กูใส่นะดูดูดูความยืดนะ
โอ้โห
ยืดป่ะแล้วไม่ยับด้วย
เปลี่ยนร้านเลย
เปลี่ยนคนดีกว่าเปลี่ยนกูเนี่ยแหละ
กดบอกเขาเดินรายการนะคะ
อ๋อคือกดได้เลยไม่ต้องเดินไปสแกนตรงนู้นหรอกนะอ๋อโอ้ยปลาฮาลิบัตย่างเอาแล้วกูเอาแล้วหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
เอาหนึ่งด้วยน้องแน่ใจนะ
เออ เราทำอย่างนี้แล้ว
คือเธอไม่มีปัญหาใช่ไหมพี่อะสบายสบาย
เอาไปตักก่อนแล้ววะดูดิ นู่น น้องตักตามมึงไหมเหรอ
กูกูต้องตักตามน้องดีกว่า
ตักตามหนูสิ
เฮ้ยมันยังไงวะคอนเซ็ปต์อะ ย้อนแย้งเลย ใช่ครับนั่นแหละลูกไหวไหม เฮ้ยเทคนิค เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการคีบตะเกียบที่ถูกต้องให้ได้รับรู้กันนะครับ เพราะพวก เด็กสมัยนี้ เป็นพวกญี่ปุ่นปลอม
โอ้โห
คีบเนี่ยต้องชัดเจน เอาไหมเอาไหมเอาไหมนี้ เอาเบอร์หกอะครับ แล้วก็เบอร์สองแล้วก็เบอร์ห้าครับ
โหสามารถเลยเหรอ
หรือจะเอาสี่อะ เฮ้ยพี่ปูนิ่มด้วยเหรอเบอร์หนึ่งด้วย
โอ้โห
ไม่พอ กูต้องการถาดอะ
งั้นถาดเลยเหรอ
นี่คือทั้งหมดที่เราตักมานะคะ อันนี้คือพี่เลตักเท่าไหร่ก็เบิ้ลสองค่ะ มาเผื่อหนูด้วย อันนี้คือยังเบเบใช่ไหมคะ
หิวแล้ว รบกวนหน่อยครับหยิบปลาให้ผมหน่อยคุณนะ ปลาฮาริบัตปลาฮาริบัต
อ่ะเสิร์ฟครับเสิร์ฟเอา
กูจะหยิบไปดี
ทั้งชิ้นเลยเหรอ
คือน้องอะถ้ากินแล้วกินอะ แฟนคลับหายไปครึ่งหนึ่งอะแฟนคลับหายไปครึ่งหนึ่งอะ
โอ้ยงั้นเหรอ โอ้ยอร่อยอ่ะ
บรรยายดิบรรยาย
สั่งเพิ่มแป๊บสั่งเพิ่มแป๊บ
เอออร่อยสั่งเปิดอีกรอบด้วย
ไม่มีเวลาคุยว่ะ
อันนี้อร่อยมาก เอาด้วย เอาค่ะ เอาค่ะ
คือเมื่อกี้สั่งเพิ่มไปแล้วสามด้วยแหละ เห็นหน้าตาแล้วอร่อยแน่กูสั่งเพิ่มอีกสามไปแล้วแล้วกูก็จะสั่งอีกสาม
เป็นหกอะนะ
ตอนนี้เป็นหกนะ โอ้ย แล้วก็ น้องจะทำแบบพี่ได้เหรอพี่มันไม่ธรรมดาหรอกนะพี่บอกให้คือไม่มีใครเขายอมใคร
ยัดหมดทั้งทั้งอันเลยเหรอ
ไม่เอาไม่หมด คือภาพลักษณ์ก็ต้องรักษาด้วยประวัติก็ต้องรักษาด้วย
โอ้โห
แม่งก็เหมือนหมดแล้วล่ะนิดนึง
หมดหมด
เฮ้ยล่วง โอ้โห
หยิบของผิดปะวะ
เฮ้ยเดือดว่ะ
น้องกินได้เหรอ
กินได้ว่ะ
ขอโทษนะครับ ไปหาใครหวานไม่เจอไอ้อยู่นี่ ที่ดูว่าเก่าๆ
ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย
กูอ้วนจังเลยอ่ะ
ตอนนี้ไม่อ้วนเหรอตอนนี้ไม่อ้วน
ตอนข้างกูอ่ะอันแรกอ่ะเลขแรกมันเสีย มันค้างเลขหนึ่งอ่ะ
อืม ที่จริงมึงประมาณสี่สิบกว่า
สี่สิบห้าสิบประมาณนี้มาตั้งนานแล้วเอาจริงๆแล้ว กล้องนี่ก็มันก็ดีถ่ายแล้วมันกว้างไงเลนส์วาย
เลยว่า
เลคิดว่าพี่เลจะลดน้ำหนักบ้างไหม
คิดมาตลอดแต่ไม่เคยทำเลยแต่ไม่เคยทำเลย
ทำไมอ่ะ
เคยทำแต่ไม่เคยสำเร็จเดี๋ยวกูพูดคำนี้แล้วกัน
ทำยังไง
แรกๆก็จะเป็นพวกกินคลีน จริงๆนะ
เช่น
ไก่อกไก่ ผัดผักอ่ะเนี่ยสลัดอย่างเงี้ยข้าวเป็นแบบไอ้ไรซ์เบอร์รี่ดำๆอ่ะอย่างนั้นเลยนะสองอาทิตย์
ได้ปะ
หอมเลยอ่ะ ไม่จริงอะดิก็ดูดิ ไม่อยากพูดเลยว่าความรู้ความรู้เต็มหัวแต่เอาตัวไม่รอดจริงตอนนี้
อิ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว ทำไมอ่ะ
นี่คือ cheat day ยัง
คิดได้แล้วแต่เมื่อเช้าหนูกินเยอะมาก
เนี่ยเอาเมื่อเช้ามาอ้าง
จริงๆแต่ตอนนี้กระโปรงหนูมันรัดอยู่มันก็เลยเจ็บๆหนูว่าเก่งของหวาน
น้องบอกว่าเก่งของหวานนะ กูว่าไม่แน่จริงเหมือนเดิมพวกกูจะเก่งกว่า
หนูกินไม่ไหวแล้วค่ะยอมแล้วค่ะ เชื่อแล้วว่าทำไม ถึงน้ำหนักเท่านี้
ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะจ๊ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ความสามารถล้วนๆเอาเข้าอย่าเอาออกเอาเข้าอย่าเอาออก
พี่ภูมิใจใช่ไหมเนี่ย แต่หนูอยากยังอยากกินขนมอยู่นะหนูว่ากระเพาะส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งของกระเพาะเป็นของขนม
เดี๋ยวลองดูใหม่ เดี๋ยวให้แก้มือกับของหวาน
อันนี้อยากกินมาแล้วเป็นเค้กช็อกโกแลตที่ข้างบนเป็นพวกถั่วแล้วก็คาราเมล
แกะแกะแกะ เอาเหรอ นี่นะ
เมนูใหม่นี่นี่มันมี dark choc ด้วยมี
มันมีกล้วย
ไหนดูดิ
กล้วยมี dark
หก น้องมันจะหก
กินยังไงดีวะกินยังไงดีวะ
เอาโถเอ้ย กินยังไงดีวะที ไม่เอาดิภาพลักษณ์ไม่ต้องรักษาภาพลักษณ์ไม่ต้องรักษาโอ้โหยังน้องผม
โอ้ล่วง
เอาลงเลยเหรอ
สองคำแล้วเว้ย
อร่อยไง อ๋อมันแข็งๆเหรอ
มันมีห้า layer
มา เป็นไงครับ
อร่อยครับอร่อย หวานกำลังดี
ที่มึงจะกินเนี่ย
บานอฟฟี่ เอิม ทอฟฟี่เค้กครับผม ทอฟฟี่เค้กคืออะไรมาฟังน้องเฟียอธิบายกันดีกว่าครับ
คืออะไรครับ
ทอฟฟี่เค้กคือเค้กที่ มีถั่วข้างบนแล้วก็ราดคาราเมลหนูเคยชอบนะ
ทำไมน้องให้ข้อมูลแบบมังๆอย่างเงี้ย
แต่ไม่รู้ว่าที่นี่อร่อยหรือเปล่า
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อยดี
วันนี้กินไปกี่แคลแล้วเนี่ย
อร่อย
แล้วเลขที่ออกก็คือ
เฮ้ย ไม่ขึ้นหรอ เฮ้ย ลดได้ไงอ่ะเฮ้ย
มันจะลดได้ไงตอนแรกมันสอง
ตอนแรกมันร้อยสี่สิบสี่
สี่สิบสอง สี่สิบสองจุดเจ็ดจุดเจ็ดจุดหกนี่แหละพี่ขึ้นมา
จริงปะวะ
ขึ้นมากี่โล
แค่นี้เอง หนึ่งกิโลกับอีกสองขีดครับผม
แต่ไม่รวมมื้อเช้านะคะ จริงๆต้องชั่งตั้งแต่เช้าสุดเลยค่ะ จะได้รู้ว่าทั้งวันน่ะ กินไปเท่าไหร่และหนักเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ตาเฟียมาช่างครับ
<laughs> กลัว
อย่าไปกลัวเลย
กลัว
เดี๋ยวคนอื่นงงว่าทำไมหนูหนักเกิน
แต่ช่างพี่ช่างได้ถึงร้อยห้าสิบโลเลยนะ
นี่เกินห้าสิบแล้ว
เลขที่ออก
เฮ้ยไม่ธรรมดา
อ่ะ
โอ้โห
ว่ะน้องเมื่อเช้าเท่าไหร่ก็สี่สี่ เฮ้ยคนอะไรขึ้นได้สามโลกินได้สามโลเลยวะ
เออเมื่อเช้าหนูสี่สิบสี่อ่ะ
เป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะ
ก็เดี๋ยวเราจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์กันด้วยนะคะแล้วก็
ใส่กระดิ่งใส่กระดิ่งเงี้ย
เออใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปหน้าให้ดูกันอีกนะคะ อ่ะฝากช่องทางการติดตามไหม
ครับ ฝากช่องทางการติดต่อก็เป็น Facebook ขึ้นให้หน่อยแล้วกันนะ
น
Facebook ก็พี่อ
เบอร์เบอร์ไหมเบอร์ไหม
เบอร์ไม่มี
โสด
ไม่ชอบไม่ชอบให้เบอร์ใคร
โสด
เล่นตัวเลย
ติดต่อได้ทาง Facebook อย่างเดียว
โสดนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
คราวหน้าไปเที่ยวกันใหม่
ได้ค่ะ
เจอกันเจอกัน
บาย